สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Araya Psk อีกครั้ง เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนก็ สาม สอง หนึ่ง เราชื่อนุ่น เรียนที่ BAS ธรรมศาสตร์ รุ่น เอ่อ รหัส ห้าสิบแปด นะคะ ห้าแปดศูนย์ ตึ๊ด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  นั่นแหละ ก็คือเรียนจบแล้ว แล้วก็อยากจะมาแชร์เคล็ดลับการเรียนที่ BAS ถ้ารุ่นน้องคนไหนที่กำลังดูอยู่ แล้วก็กำลังเครียดหรือว่าคุ้นคิดงุนงานกับ เอ่อ การสอบนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้แบบเข้า BAS แต่ว่าสนใจก็ลองดูเล่นๆก็ได้ว่า เออ เรียนอะไรบ้าง แล้วก็เป็นประมาณไหน เผื่อสนใจก็สามารถเข้าไปสมัครสอบได้นะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องความประทับใจของเราด้วยว่าเราประทับใจอะไรบ้างในการเรียนที่ BAS สี่ปีนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลย แบบรู้สึกตั้งใจเรียนมากๆอะ ถ้าเราเหมือนถ้าเราไม่ตั้งใจใช่ไหม แล้วก็เราก็เหมือนไม่ผ่านเลยอะ <laughs> ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าตั้งใจแล้วก็ตั้งใจมากอีกนิดนึงก็น่าจะได้เกรดดีกว่านี้ ก็เลยคิดว่า เออ เราจะตั้งใจเรียนแหละอะไรเงี้ย ความประทับใจของเราอ่ะก็มีหลายอย่างมาก คือตั้งแต่ตั้งแต่อาจารย์ใช่ไหม อาจารย์แบบ เราแบบตกใจในความฉลาดของเขาอะ คือแบบเกิดมาไม่เคยรู้สึกว่าแบบมีความรู้ที่ทำให้รู้สึกว้าวขนาดนี้อ่ะ เข้าใจไหม คือแบบเหมือนแบบว่าเขาสอนอะไรที่ตอนแรกเราคิดว่ามันดูเป็นอะไรที่ธรรมดามากแต่จริงๆแบบว่าพอตีความเข้าไปแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นอ่ะ เหมือนได้เห็นโลกในอีกมุมมองหนึ่งที่เราไม่เคยมาก่อน ก็รู้สึกประทับใจเพื่อนๆ ถึงจะเก่งอ่ะ แต่ก็ต้องแบบมีความพยายามนิดนึงอ่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนนะแบบโฟกัสกับตัวเองมากกว่าคนอื่น ไม่งั้นเดี๋ยวแบบสอบไม่ผ่านอะไรเงี้ย เพื่อนๆแบบว่าแบบมีความเก่งในแบบของตัวเองอ่ะ เคล็ดลับในการเรียนใช่ไหม เริ่มตั้งแต่อดัมก่อน ของอดัมอ่ะ สิ่งที่เรารู้สึกว่า เออ ช่วยมากอ่ะ หนึ่งก็คืออะไรรู้ หนึ่งก็คือความสนใจอ่ะ <laughs> คือแบบมันต้องอินนิดนึงอ่ะ กับบทเรียนอ่ะ พอเราอินปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะอยากเรียนแล้วเราก็จะเห็นสิ่งที่เขาพูดแล้วก็เราก็พยายามเข้าใจไง แบบถึงแบบว่าตอนแรกอ่ะ ตอนแรกเรา ถึงตอนแรกอะเราอะจะพูดเราเราแบบไม่ค่อยชอบเรียนวิชาอดัมเลยใช่ไหมตอนแรกๆที่เข้ามาปีหนึ่งปีสองอะแบบ คือแบบเป็นเด็กไทยแล้วก็ แล้วก็ยังไงอะ ไม่เคยเขียน essay อะไรแบบสิบหน้าอย่างเงี้ยเออ แล้วแบบอดัมแบบให้เขียน essay อย่างเงี้ย แบบงงมากแล้วต้องจำเข้าไปสอบแบบจะทำยังไงกับชีวิตดีอะแต่ตอนนั้นอะคือไม่ชอบไงแล้วก็แบบอคติแบบเออทำไมต้องให้ทำขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นก็ทำคะแนนได้ไม่ดีแบบเออทำให้มันผ่านๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบตอนหลังไปเจอไปเจอคนที่แบบมี passion ในการเรียนอดัมมาก แล้วก็แบบไปแบบตีสนิทกับเขานิดนึงอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบโอ้โห พอแบบมันอินแล้วแบบสิ่งที่เขาพูดมาแบบมันแบบว้าวจังอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ มันมีเหตุผลของมัน ใช่ แล้วก็ เวลาจำใช่ไหมอย่างแบบว่า Western Art Western Art ก็ได้ A ใช่ไหมแบบภูมิใจมาก <laughs> ภูมิใจมากแบบว่าในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าการเขียนอะไรมาต้องทำให้เยอะ นั่นแหละแล้วก็ ตรงประเด็น แล้วก็อย่าเขียนชื่อผิด ใช่แต่สิ่งสำคัญอะเราว่า อย่าง Western Art อย่างเงี้ย คือเราอะเขียนเป็นชื่อใช่ไหมแยกอะพอเขียน essay เสร็จแล้วก็ต้องมานั่งจำก็เขียนเป็นชื่อก่อน แล้วก็เขียนปีอะไรอย่างนี้ เขียนให้หมดเขียนด้วยปากกาที่แบบคนละสีกันอะเออแบบชื่อหนึ่งก็สีหนึ่ง <laughs> ชื่อหนึ่งก็สีหนึ่ง <laughs> เสียเวลาปะ ก็เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วก็เอามานั่งดู ทีละชื่อแล้วก็คิดในใจแล้วก็พูดออกมาประมาณแบบห้าทีอะ <laughs> ชื่อหนึ่งก็แบบเออ พูดไปห้าทีใช่ไหมสมมุติชื่อว่าวินเซนต์แวนโกะ <laughs> ก็วินเซนต์แวนโกะวินเซนต์แวนโกะวินเซนต์แวนโกะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะแบบเน้นแบบอึดถึกทนอ่ะ <laughs> คือไม่อยากจำไม่ได้ก็ต้องจำแบบประมาณนี้อันนี้ก็คือที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ไม่เครียดเกินไปเพราะว่าแบบพอเราแบบอ่านไปหลายๆรอบใช่ไหมเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันแบบ มันไม่ได้แบบซับซ้อนอะคือเราแค่จำชื่อให้มันได้อะไรเงี้ยจำให้มันถูกต้อง แล้วก็นั่นแหละอย่าเขียนชื่อผิดแล้วก็เขียนเยอะๆพยายามพรรณนาแบบบรรยายให้เห็นภาพแบบ อืมส่วนอาจารย์อาจารย์เอสอะตอนนั้นอะเราก็แกะเสียงแกะเสียงใช่ไหมแล้วก็แบบฟังเสียงเขาแบบซ้ำๆอะ <laughs> เอติกอย่างเงี้ยที่แบบเออตอนแรกแบบได้ A ใช่ไหมก็คือแบบรู้สึกแบบชื่นชอบแบบ คือ เขาสอนยังไงให้มันน่าสนใจวิชาแบบว่า จริยธรรมอะไรอย่างเงี้ย คิดดูดิ <laughs> คือเขาก็ตั้งใจมากอะที่แบบว่าจะสอนมาให้เราอะ เออ สอนให้เราแบบอินอะคือเขาก็เตรียมตัวมาดีใช่ไหม นั่นแหละเราก็ฟังเขา ตอนแรกแบบฟังก็ไม่เข้าใจนะ ฟังก็ เออ แบบอย่างนี้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่พอพอฟังไปแบบทีสองทีแล้วแบบเริ่มแบบ เฮ้ย เริ่มแบบเห็น example อะเริ่มแบบว่าเห็นว่า เอ้ย คำที่เขาพูดมันจริงยังไงอะไรเงี้ย แล้วแบบในในโลกแห่งความจริงอะมันมี example อะไรบ้างที่แบบเข้ากับสิ่งที่เขาพูดอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอเราเอาไปเขียนในข้อสอบเงี้ยเขาก็ชอบไง เพราะว่าเราเหมือนแบบเราคิดต่อเราแบบไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นอะไรเงี้ย แต่อดัมอ่ะก็คือหยุดอยู่แค่นั้น คือเขาพูดอะไรก็เอาไปเขียนเท่านั้นเพราะว่าไม่มีการ research อะไรเพิ่มมากมายนอกจากชื่อแล้วก็วิกิพีเดียนะคะ ใช่ ต่อไปแมทแมทสำหรับแมทอ่ะก็คือ <coughs> สำหรับแมทก็แนะนำอันนี้อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นทำยังไงแต่ว่าเราอะ <laughs> นั่งแกะเสียงแมทแมทพูดเร็วมากไงก็คือเราเราฟังไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็แบบนั่งแกะเสียงเขาใช่ไหมแต่แมทอะเขาจะพูดแบบมาเป็น structure อะเหมือนเขาอะเขียน essay ให้เราแล้วอะแค่เราไปฟังอะไรเงี้ยแต่แบบคนส่วนใหญ่อะคือจดไม่ทันอะคือเร็วแค่ไหนก็ไม่ทันแน่นอนอะเพราะว่าแมทแบบพูดเร็วมาก แล้วเขาบอกว่าถ้าพูดช้ามันจะเสียเวลาชีวิตเขาไง แล้วก็แบบมานั่งฟัง พอฟังไปฟังมานี่คือแบบได้เป็น paragraph paragraph เลยอะแบบเราแค่เปลี่ยนคำนิดหน่อยก็เอาไปเขียนในห้องสอบได้เลย แล้วแบบคะแนนก็โอเค เพราะว่าแบบเขาเข้าใจอะก็คือมันเป็นสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละ เราก็แค่เอามาเขียน แล้วก็จำไปเขียนเท่านั้นเอง แต่ของแมทอะมันจะเป็นแบบไม่ยากมากตรงแบบว่า คือแค่เขียนให้ตรงประเด็นแล้วก็แล้วก็อธิบายว่าเออ topic sentence ที่เราพูดเนี่ยมันยังไง อืม ใช่ ปีเตอร์นี่คือปีเตอร์นี่เราก็คือไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่เพื่อนบอกก็คือควรจะแบบไป ไปแบบ interact กับเขาในห้องสอบอะ <laughs> เอ้ยไปห้องห้องเรียน คือแบบเวลาเขาถามอะไรก็คือตอบอะแบบอยากตอบอยากตอบตอบทุกข้าวอะไรเงี้ยเออมีช่วงหนึ่งที่เราแบบว่าตอนแรกๆใช่ไหมเราก็อินกับปีเตอร์ ตอนแรกๆก็แบบอินกับปีเตอร์ไงก็คือเหมือนปีแรกๆยังไม่รู้อะไร ก็อยากเรียนทุกวิชาเลยค่ะอะไรเงี้ยคือแบบตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> นั่นแหละ ก็แบบพยายามตอบตอบตอบแต่เราคิดว่าการเขียน essay ของเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืมแต่เขาก็ให้คะแนนเราดีนะ <laughs> นั่นแหละคือพยายามสนใจที่เขาสอนแล้วก็พยายามตอบแล้วก็ interact กับเขาในห้องเรียนประมาณนี้ที่รู้อ่ะแต่คือคะแนนก็แบบไม่ได้ดีมากของปีเตอร์นะโทเบียสเนาะสำหรับโทเบียสอะ คือเป็นปัญหาระดับชาติมาก โทเบียสแบบ โทเบียสเขาต้องการความคิดของเราอะคือเขาไม่ได้ต้องการแบบว่า คือเขาต้องการความคิดของเราแต่มีการ support จากของที่เขาให้เราอ่านอะคือไม่ใช่ว่าเราเพ้อเจ้ออะไรมันก็ได้แต่แบบว่าเราต้องเพ้อเจ้อแล้วมีหลักฐานนิดนึงอะให้เขาแบบรู้สึกว่าเออเราอ่านมานะอะไรเงี้ย แล้วแบบต้องเป็นความคิดที่แปลกใหม่เหมือนว่ามันเป็นอะไรที่เขาไม่ได้พูดเลยในห้องอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะ พอเราเรียนแล้วเราต้องคิดตามใช่ไหมว่าเราคิดตามแล้วแบบเห็นว่าเออแบบนี้ก็ได้เนาะแบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ย เออสามารถเอาไปโยงกับเรื่องอื่นได้จริงๆเงี้ยเออแล้วก็วิเคราะห์วิเคราะห์ไป แหละโทเบียสก็ก็ก็จะชอบ คือแบบพอเข้าห้องสอบปุ๊บแบบอย่างโทเบียสอย่างเงี้ยก็คือนั่ง outline ก่อนว่าแบบเอ้ยเราจะเขียนอะไรอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบมาถึงนี่ เขียนเลยไม่ได้ต้องแบบคิดก่อนว่า <laughs> เรานะเป็นคนที่แบบว่าต้องคิดก่อนนะจะเขียนอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวแบบเผลอหลุดประเด็นหลุดไปนู่นเลยอะไรเงี้ยโทเบียสก็แบบไม่เอาโทเบียสต้องแบบเน้น quality ไม่เน้น quantity อืมต้องเขียนแบบดีแล้วก็มีประเด็นมีไอเดียของเราอะไรเงี้ยโทเบียสก็จะชอบแล้วก็ต้องอ่านหนังสือที่เขาให้มาด้วย <laughs> นั่นแหละประมาณนี้แต่ถ้าเขียนความยากของที่นี่ แบบไม่อยากจะบอกเลยอะคือแบบว่า มันเหมือนมันยากจนอยากจะอ้วกแตกอะทุกคนแบบ information overload มากตอนที่เรียนอะ แบบมันมันจะอินมากกับการไอเรียนอันนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราแบบต้องอ่านหนังสือเยอะมากแล้วก็ต้องเขียน essay อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องนั่งจำ essay คือต้องแบบดื่มด่ำ <laughs> กับตัวหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือตอนแรกๆที่มาปีหนึ่ง ปีหนึ่ง แล้วก็นั่งเขียน essay ถึงตีสองอะของปีเตอร์อะ แบบเขียนไม่เสร็จสักที แบบพรุ่งนี้จะสอบแล้วยังเขียน essay ไม่เสร็จเลยอะมันยังไม่ชินกับการเขียน essay อะทุกคนนั่นแหละเขียนจนแบบจะอ้วกแล้วก็แบบว่า เฮ้ยจะจำต้องจำไปเขียนอีกนะคือไม่ใช่เขียนแล้วก็เสร็จเลยใช่ไหมคือต้องจำไปแล้วก็ไปเขียนอีกในห้องสอบอย่างเงี้ยคือแบบนั่งเขียน essay ไปนั่งร้องไห้ไป <laughs> มือก็เขียนสมองก็คิดนะแต่แบบน้ำตามันก็ไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันแบบอารมณ์นั้นอะตอนแรกๆอะ แต่ตอนหลังนี้ก็ไม่ได้ต่างมากนะ มันทำให้เราได้เห็นโลกใหม่และ <laughs> และความทรมานขั้นใหม่อะ การอ่านหนังสืออะก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะแบบว่า คือถ้าเราอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหาอ่านเอาอะแล้วอย่างโลกสมัยนี้ใช่ไหมทุกอย่างอะก็เชื่อมต่อด้วยอินเทอร์เน็ตหมดแล้วอะ ชอบที่แบบว่า เขาให้ present ด้วย สอนเอ่ออาจารย์โทเบียสสอนแบบ presentation public speaking หน้าห้องใช่ไหม แบบตอนแรกอะหืมให้พูดหนึ่งนาทีนี่ยาวเหมือนชาติหนึ่งอะแบบขาสั่นแล้วอะ <laughs> พูดสดอะด้นสดแบบว่าจับ topic มาแล้วก็แบบอ่า car แบบพูดอะไรเกี่ยวกับรถดีวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบคิดสดแบบเออรถมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะแต่แบบเออขาสั่นแล้วอะอาจารย์ของอาจารย์เอ็ดก็มีตอนให้แบบ present ใช่ present อะไรนะ เออ ไอแป้ง แป้ง ศรีจันทร์ เออ ตอนนั้น present แป้งศรีจันทร์ แล้วแบบเขาก็ให้ critical thinking ใช่ไหมว่าแบบจริงๆอ่ะเหมือนโฆษณามันแบบทำให้เราคิดไปอีกแบบนึงทั้งๆที่มันไม่จริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ แล้วก็แบบโหอันนั้นแบบนั่งคิดจนถึงตีสองเลย <laughs> คิดไม่ออกว่าจะ critical thinking อะไรอีกแล้วอะ แล้วก็ไป present แล้วแบบเอสแบบจ้องหน้าเราแบบเหมือนเดคิวล่าตอนนั้นอะแล้วก็แบบขาสั่นมากเลยเมื่อไหร่จะจบสักทีอะไรอย่างเงี้ย พูดไปแบบปากสั่นแบบอย่างนี้เลยอะใช่แต่พอพูดไปพูดมาแบบเริ่มปีสี่ปีห้าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเริ่มแบบคุ้นเคยกับอาจารย์แล้วไงเออ ก็แล้วก็เริ่มแบบกล้าพูดเพราะว่าเอาจริงๆก็แบบมันไม่มีใคร perfect กันเนาะ <laughs> ทุกคนก็มาแบบทิงลิชบ้างแต่บางคนก็แบบสำเนียงดีมากบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันก็ไม่เป็นไรเราก็แค่แบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วอาจารย์อดัมอะคือแบบ คือดีมากจริงๆอะคืออาจารย์อดัมแบบว่า สอนแบบมี inner อะเวลาแบบเขาแบบอ่านหนังสืออะเหมือนเขาอ่านหนังสือให้เราฟังแต่แบบเหมือนเราเห็นภาพเลยอะเพราะว่าแบบเสียงเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาอ่านอะมันแบบ มันเหมือนเราอยู่ในแบบนิทานอะแบบเออพอเขาอ่านแล้วแบบ มันมีอะไรแล้วเขาก็ตีความว่าแบบแบบประโยคธรรมดาธรรมดาให้มันแบบดูแบบ <sighs> ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันมันยิ่งกว่าที่เราคิดไปแบบมากอะแบบเราคิดไม่ถึงเลยว่าแบบเออแค่ประโยคแบบนี้เลยมัน มันยิ่งใหญ่ <laughs> มันสามารถตีความได้หลายอย่างมากๆอืมนั่นแหละแบบเขาก็อ่านหนังสือให้เราฟังแล้วแบบเขาก็ inner อะ อืมชอบชอบมากเลยอะคิดถึงแบบเวลาได้เรียนอะไรพวกนี้มากเลย ตอนแรกเราก็คิดว่าเออมันมันไม่ขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แบบว่าเห็นค่าไงตอนที่เราเรียนอยู่ใช่ไหม คือก็ไม่ได้ไม่เห็นค่าขนาดนั้นแต่แบบว่าบางทีมันก็ง่วงๆใช่ไหมเออแบบเรียนหนักอะไรเงี้ย แต่แบบพอแบบเรียนจบไปก็รู้สึกแบบ มัน เรียนจบไปก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆอ่ะเหมือนอาจารย์เขาอ่ะตั้งใจสอนมากอ่ะเหมือนเขาเตรียมตัวมาดีมากเลย ใช่เพราะแบบการที่ เขาจะพูดได้ขนาดนั้นนะคือเขาต้อง <laughs> เตรียมมาดีแล้วอ่ะ ใช่แล้วเขาก็มีประสบการณ์มาก ทำให้เขาเขาตั้งใจสอนเราจริงๆ แล้วก็ตั้งใจเรียนต่อไป นั่นแหละมันเป็นโบนัสนะการเรียน แหละทุกคน สู้ๆนะคะ สุดท้ายก็อยากจะขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักมาตลอดเลย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ได้รับชมคลิปอันยาวเหยียดของเราไปแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เอาเคล็ดลับอะไรไปปรับใช้บ้างมากก็น้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจหรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนี้ได้เลย มันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เราอะไปซ้อมรับปริญญากับเพื่อนๆ แล้วก็ถ่ายคลิปว่าเพื่อนจบไปแล้วทำอะไร เพื่อนมีเคล็ดลับอะไรในการเรียนที่ BAS ถ้าเออรุ่นน้องคนไหนสงสัยก็สามารถเข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วย โอเค ขอบคุณที่ทุกคนดูคลิปนี้ <laughs> จนจบนะคะ บ๊ายบาย